โอเคไหนมีอะไรให้เล่นบ้าง น่าจะมี 4 โหมด ไม่ 4 โหมดสิเนี่ยมี Survival vs Demon ครับ มี Mission นี่น่าจะเป็น Single Player Tutorial Collection เข้าไปดู Collection ก่อนละกัน ก็จะมี 2 ฝ่ายSurvival Demon แบ่งเป็น โอเค เรามี Leader มี Warrior Hunter Support ฝั่ง Demon ก็จะมี Warlord มี Profiteer แล้วก็มี Necromancer สไตล์ก็น่าจะคล้ายดบดนนะครับ เราอัพเวลตัวละครมาแล้วก็น่าจะต้องมาอัพ perk ก็จะมีเป็นสายต่างๆ อัพไหนก็มาสายไหนก็ว่ากันไป โอเค แล้วก็มี outfit ตอนนี้ผมมีอันเดียว ไม่เป็นไร ค่อยกลับมาดู เราไม่รอช้าเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะฮะ เล่น tutorial นั่นเองครับ เพราะว่าผมเล่นไม่เป็นครับโอเค มีหลายตัวละครมาก ผมรู้จะเลือกตัวไหน เราเลือกตัวที่เขาให้มาตัวแรกก่อนละกันนะครับ เป็นฝ่าย Leader นะครับ skill เขามีอะไรบ้าง When activate skill increase range damage อันนี้สายที่ใกล้เหรอ Howitzer Haymaker Slugger เฮ้ยเดี๋ยวค่อยมาดูเราไปดูก่อนว่าตัวเกมหลักเขาเล่นกัน ยังไง
The book is a doorway to another world.
ไป let's go โอเค เข้ามาแล้ว Book of the Dead
Log entry 6. I know now what I have unleashed onto this earth, and that I will die for my transgression. If you're hearing this, the future is in your hands. Follow these instructions to the letter.
โอเค Book of Dead นะครับ
The first thing you will require is a map to the lost pages of the Necronomicon and Kandarian Dagger. The pieces of this map are hidden nearby. Find them.
โอเค เหมือนเขาจะให้เราไปหาแผนที่นะครับ เพื่อที่เอาแผนที่มารวมกันเพื่อเอาไปหาKandarian Dagger กับตัว Necronomicon นะครับ โอเค ไป โอเค หันซ้ายหันขวากด shift วิ่ง อันนี้ก็เลย อ๋อ spacebar ไม่ใช่กระโดดนะอ๋อ กด E ข้ามรั้วนะครับ Search the house เข้าบ้านมา โอเค Weapon Rarity ก็น่าจะเหมือนเกมทั่วไป สี่ระดับนะครับ Common Rare Epic Legend เราต้องหยิบ Legend สิ ครับ
This will do, I suppose.
กด E เพื่อหยิบนะ โอเค เรา take action โดยการกด E แต่ว่าต้องกด E ค้าง อันนี้อะไรเอ่ย โคล่า โอเค นี่อยู่ shortcut เลข2กด2เพื่อ drink cola นะครับ เพื่อเพิ่มเลือด
The taste is a bit coarse, but I feel much better.
โอเค เหมือนจะเก็บได้แค่3อัน ใน Combat นะครับ กดคลิกซ้าย ตีเบา เมาส์กลางตีแรง space bar หลบ อ๋อ เมื่อกี้ผมหลบ แล้วเหมือนเราจะมี stamina ด้วยครับ อยู่ข้างล่างเป็นแถบสีขาวใต้ตัวละครเรา ถ้าเราวิ่งก็จะลด โอเค นี่อะไรเอ่ย amulet amulet เป็น extra protection นะครับ ก็เป็นพลังที่เอาไปลด damage เหรอ โอเค เก็บมา เป็นเกราะเหรอ อ๋อ ชาร์จเกราะ ชาร์จเกราะ เป็นหลอดสีฟ้า ตรงซ้ายล่างนะครับ นี่อะไรเอ่ย อ๋อ กด1เพื่อเปิดไฟฉาย โอเค อันนี้อะไร มี hammer เมื่อกี้ผมหยิบขวานมาแล้ว โอเคมา ลุย come on come on ฟาดไปดิ ฟาดไปดิ ฟาดไปเลย เป็น special attack ครับ กด F เมื่อมีปุ่ม F โผล่ขึ้นมา เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆ เดี๋ยวลองมา อันนี้ heavy attack heavy attack เอา F ฟาดไปดิ โอ้โห ขาหลุดหัวหลุดโหดเงี้ย ทำศพได้ไหม ทำศพได้ไหมเอ้ย ขอโทษ ขอโทษ แก้แค้นให้เพื่อนเหรอ แก้แค้นเพื่อนเหรอ เฮ้ย โอ้โห หลบได้ด้วย เฮ้ย โอ้โห เขามีของ เขามีของ ผมก็มางี้ ฟาดไปดิ เอาไปดิ แขนหลุด หัวหลุด เลือดกระชูด เลือดกระชูด โอเค เกราะลดเหรอ เอาเพิ่มเกราะ ไหนมีอีกไหม มีอีกไหม นั่นไงข้างหน้า นั่นไงข้างหน้า come on เอ้ย วืด วืด แล้วก็มาดิ ก็มาดิ มาดิ เฮ้ย หลบ เฮ้ย โอ้โห มีพ่น คุณอ้วกใส่ผม ใส่ผม อ้าว ตายแล้วเหรอ หัวหลุดตายเลย โอเค มี damage ขึ้นระหว่างที่เราทำ damage ใส่ศัตรูนะครับ เป็นตัวเลขแสดงขึ้นมา search house ไปไหน มีอะไร อ๋อ โอเค เหมือนไฟฉายจะมีแบตเตอรี่ด้วยครับ ตรง shortcut เลข1เนี่ยจะตอนนี้เหลือ 88% ละ โอเค หมายความว่าเราน่าจะต้องใช้อย่างประหยัดอยู่ เพราะมันไม่มีของเติมไฟฉายอะ งั้นปิดไว้ก่อน ถ้าไม่มืดจริงไม่เปิด โอเคบ้านหลังนี้มีอะไร Link Combat อ๋อ อาวุธตีไกล โอเคต้องเก็บกระสุนเอง
I hope this can stop them.
ผมใช้ปืนสั้นแล้วกัน กดคลิกขวาเพื่อเล็งกดคลิกซ้ายยิง reload เราดูก่อนบ้านนี้มีอะไรให้ loot ไหม โอเคเหมือนจะไม่มีละเราไปต่อ เฮ้ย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  ยิงหัวไปดิ ยิงหัวไปดิ ดอกกระสุนด้วยแจมแจม โอเค นี่อะไรเอ่ยขับรถ อ้าวเฮ้ยทำไมเพลงมันบิ้วเหลือเกิน โอเคไม่ยากไม่ยากขับรถทั่วไป ชนไปเลยชนไปเลย
With the earth and the sky on our side, we stand a fighting chance.
ชนไป เลย เลย ชนไปเลย ชนไปไม่ได้แล้ว โอเค ตรงนี้รถไปไม่ได้แล้วFind the piece of the map ครับหาแผนที่ นี่ไงหนึ่งอัน ชึบชึบชึบ อะไรเอ่ยกล่องสุ่มเหรอ กล่องสุ่มก็มี4ระดับเหมือนอาวุธ นี่ไล่เปิดดูทีละอัน เสียงอะไรวะ นั่นไงโอ้ว่าอยู่เสียงอะไร ยิงไปดิ
Wish we'd never found this accursed text.
โอเคก่อน common ก็ได้ของ common
Oh my, that's sweet.
ผมหยิบอะไรมา Ping F Ping F คืออะไรวะ
Surprisingly tasty and energizing.
เหมือนไอตัว Ping F นี่จะเก็บเข้าตัวได้เองเลยผมไม่ต้องกดเก็บ
Tell you what, I could get used to these.
ปืน Legendary ไปเลย นี่ไง Ping F
Ah, refreshing and invigorating.
โอเคเก็บขวดเพื่ออัปเกรด Character Stat อ๋อกดแท็บ ก็คือเราใช้ขวดในการ อัพ stat ของตัวละครนะครับก็จะมี6อันมี melee มี range มี health มี fear ความกลัวมี stamina มี shield จัดไปอย่างอัน เหลือ ลงอะไรดีลง damage เลย ไป โอเค เจออีกอันละ Fear แถบ fear น่าจะเป็นแถบ ซ้ายล่างครับที่มีลูกศรเหมือนกันตรงนี้นี่ที่อยู่ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวจะไปดูว่ามันทำงานยังไง ไปต่อ ไปต่อ โอเค เราเจอ โอเค มันจะมีทั้งหมด3อันนะครับ ถ้าเราดูแถบด้านบนนะครับ จะมี progress อยู่ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง โอเค โอเค ครบ
The heroic survivors have gathered the final piece of the map. Make haste to the lost pages of the Necronomicon and Kandarian Dagger.
โอเคครับ ก็คือเราต้องสะสม map ให้ครบ3ส่วนก่อนเราถึงจะเห็นตำแหน่งของไอ้กระดาษ Necronomicon นะครับ แล้วก็ Kandarian Dagger แต่ไอ้ตัวนี้ ผีใช่ไหม ผีใช่ไหม Reload โอเค The Lost Page
The survivors have begun to collect the lost pages of the Necronomicon. Be vigilant. Spirits of the book will stop at nothing to halt this process.
อ๋
You have procured the lost pages of the Necronomicon.
อ
The power of the book is within reach.
Surprisingly tasty and energizing.
คือเหมือนเราต้องมา interact กับไอตัวกระดาษพวกนี้ครับ แล้วก็รอมันทำงานให้เสร็จ ต่อไปเก็บมีด เก็บมีด
The survivors have triggered collection of the Kandarian Dagger. Congregate inside its aura to speed the process.
อ๋อ เหมือนถ้าอยู่ใน area นี้มันจะชาร์จเร็วขึ้นด้วย
You are in possession of the Kandarian Dagger. Many have perished protecting this artifact.
อันนี้ไง fear แล้ว อ๋อ ถ้า fear ขึ้นก็คือจะเป็นแบบนี้เหรอ
Both the lost pages and the Kandarian Dagger have been collected. Now, prepare yourself to battle the Dark Ones.
โอเค ถ้า fear เยอะเกินจะเกิดอะไรขึ้น ยังไม่บอก แต่ว่าเราสามารถลด fear ได้โดยการจุดไฟนะครับ เก็บไม้ขีดไฟ เก็บได้2อันเองเหรอ อ๋อ 3อัน ไหนจุดไฟ
The book says that light is vital in defeating evil entities.
อ๋อแล้วแถบ fear ก็จะลดลง โอเค เข้าใจไม่ยาก โอเค ไปต่อ เพลงบิวมาก Dark One กด control เพื่อใช้ Kandarian Dagger to defeat Dark One เออ นี่ โอ้โห เดี๋ยวนะ ไม่ได้เล่นแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหมเนี่ย อวดาเคดับล่า โอ้ย โอ้ย ขอโทษ ขอโทษ อวดาเคดับล่า อวดาเคดับล่า เฮ้ย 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 อ๋อ นึกว่าจะยิงโถ่เอ้ย ในเอ็กเปลเลมัส เอาไปดิ เอาไปดิ หลบได้ หลบได้ อโลโฮโมล่า เฮ้ย หลบ หลบ ไม่เท่าไหร่นี่หว่ายิงได้ไหมยิงไม่ได้ต้อง control อย่างเดียว เอาไปดิอาวาดาเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว โอ้โหจุ๊จุ๊ ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
The book will now commence closing the breach
เออ เฮ้ยอะไรคุณ
unless it is destroyed by the demon. Protect it.
อ๋อเราพอฆ่า Dark One แล้วก็ต้องมาป้องกันสมุดอีก มาดิมาดิมาดิ โอเค เรียบร้อย จบไปยัง อ๋อ
If you've reached this point in my recordings, beyond all reason, I choose to believe you've closed the portal.
โอเค
Mankind will never know what you've avoided, but you and I do.
We dispelled the evil. My father can finally rest in peace.
โอเค gameplay ของ Survivor ก็จะประมาณนี้นะครับ เข้าใจไม่ยาก เราแค่ต้อง เก็บแผนที่นะครับไปตามหาไอตัว Necronomicon แล้วก็ Dagger เสร็จแล้วก็ไปกำจัด Dark One แล้วก็ป้องกันหนังสือ โอเค เดี๋ยวผม ไปดู Demon ต่อแล้วกัน จัดไปเล่นมันทั้งสองอย่างเลยแหละ มีให้เลือกเหมือนกันนี่ Warlord Barbarian Necromancer โอ้โหนี่มันนักรบชัดๆตัวอะไรวะเนี่ย
Surrender to the pain.
คือตัวอะไร โอเค โอ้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 เดินกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห เอียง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 โอเค อ่ะไหนดูซิ ฝั่ง Demon ต้องทำอะไร Group on Bleeding Sick Lost Page of Necronomicon to banish from the world โอเคเขาพยายามจะกำจัดเราออกจากโลกนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ อย่าให้ Survivor นะครับ เก็บ The Lost Page of Necronomicon ได้ ถ้าเขา เก็บหนังสือได้แล้ว เราก็จะโดน กำจัดจากโลกนี้ เราต้องทำหน้าที่ destroy the book หรือก็คือทำลายหนังสือนั้นทิ้งนั่นเอง โอเค in your spirit form you are invisible and can move quickly อ๋อโอเค ตอนนี้เราอยู่ใน spirit form โอ้โอ้เหมือนจะเร็วเกิน Infernal energy you have energy method weaken and destroy survival โอเคเหมือนเราจะต้องเก็บ Infernal Energy เพื่อที่จะ เอาไป take action ในการทำร้ายพวกเหล่า survivor นะครับ ลักษณะมันก็จะเป็น เม็ดแดงๆแบบนี้ นี่คือเราวิ่งผ่านก็เก็บให้เลยครับ ไม่ต้องกด E เก็บ โอเค สะดวกดีครับ อันนี้เราทะลุไม่ได้นะ โอเคเก็บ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 แถบของตัว Infernal Energy อยู่ด้านล่างตอนนี้เก็บได้ทั้งหมด260อัน สิง คุณสามารถ สิงศพหรือว่า Survival ได้นะครับถ้าคุณมี Infernal Energy เพียงพอ โอเค กด F เพื่อสิง อ้าวโอ้
This is where the killing starts.
ได้อยู่ ได้อยู่ คลิกซ้ายตี เมาส์กลางได้เหมือนกัน นี่อะไรเอ่ย มีระเบิดตัวเองด้วย
Destroy your world.
โอเค คือเราสามารถสิงไอตัวพวกนี้ที่อยู่ตามรอบแมปได้ โอเค ต่อ Set Portal Demon Use Placing Portal Spawn Minion เราสามารถเชิญลูกน้องขึ้นมาได้นะครับ Portal เหรอ กด F to return โอเค วิธี set portal คือ จะมีให้เลือก1 2นะครับ จะมีเป็น อ๋อ มีเป็นตัว basic กับตัว Elite เราดู basic โอเค อ๋อ ออกมาอย่างนี้เลย ก็สิงได้กัน
This is gonna... I won't be gone for long.
โอเค ไหนลอง กด2ดูบ้าง อ๋อ ก็เป็นตัวอีกแบบหนึ่ง โอเค ส่วนตัว proximity นี่น่าจะเป็นเหมือนเป็น trap นะครับ เป็น trap โอเค อ๋อ นอกจากสิง ตัวนี้แล้วเรายังสิงรถได้ด้วยกด F สิง ขับรถได้ ชนไปเลย เพราะคนพวกเดียวกันทำไมวันนี้ เพื่อ โอเค อ๋อ สิงต้นไม้ได้ด้วย แล้วก็วางกับดักได้ด้วย อ๋อ สิงต้นไม้อ่ะ ลอง โอ้ อย่างนี้เลย โอเค โอเค นี่เลยเอ่ย เราสามารถวางกับดักที่ กล่องที่ Survivor จะมาเปิดได้ โอเค อ๋อ จะมีแท็บ2แบบนะ มี Ash Hand กับ Mini Ash โอเค ไหนลองเซตสักอันหนึ่ง ประมาณนี้แสดงว่าพอเขามาเปิดก็น่าจะมี action อะไร something โอเคเดี๋ยวค่อยมาดูตอนเล่นจริง โอเค set trap อันนี้รู้แล้ว เก็บ skill เก็บ skill อัปเกรด skill โอเค ฝั่ง Demon ก็มีไอ skill ให้อัปเกรดเหมือนกันแถมมีเยอะกว่าด้วย อันนี้ก็จะเกี่ยวกับ Inferno Energy นะครับอันนี้เป็นการสิง อันนี้เป็น skill 1 skill 2นี่เป็นบอส ส่วนไหนก็น่าจะ ลดปริมาณการใช้ลด cooldown เพิ่มเลือดเพิ่ม damage Demon Vision แล้วก็มี trap โอเค อัพให้หมดเลย ให้หมดแล้ว Demon Dash กด C อ๋อเรามี skill โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเคไปต่อ Summon Boss ก็คือเป็น กด1กับ2พร้อมกัน จัดไป มาแล้วตัวอะไรเนี่ยเอเลี่ยนเหรอเฮ้ยเดี๋ยว
Called me.
ไปไหนแล้วอะอ๋อคือ warp ได้เหรอ อันนี้คือยังไม่ได้กด skill นะแต่ว่าเขา warp ของเขาเอง โอ้ โหเทซ่า ปล่อยพลังปล่อยพลัง โอเคต้องทำลายหนังสือ skill 1คือ skill 1เหรอ โอ้โหอย่างที่ เราใช้ skill ใส่สมุดไม่ได้เหรอ ต้องตีเอง อ๋อ เรียบร้อย เฮ้ยผมชอบอ่ะมันบิงได้อ่ะ โอเค gameplay ของ Demon ก็จะประมาณนี้ก็คือเรา แค่ยับยั้งไม่ให้ Survivor เขามา ใช้หนังสือตัวนี้ได้ โอเคเข้าใจไม่ยาก